การเปลี่ยนใบมีดจักรโพ้งเล็กนะครับ จริงๆเวลาเปลี่ยนเนี่ย เรา ไม่ต้องถอดตีนผีก็ได้นะครับ แต่เวลา ผมเปลี่ยนเองเนี่ย ผมจะ ชอบถอดตีนผีออก เพราะว่าเราจะตั้งระดับได้ง่ายกว่า มันจะเห็นชัดนะครับ วิธีการถอดก็ไม่ยากนะครับ ก็ ยกตีนผีขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์7นะครับ คลายน็อตออกนะ แล้วก็ดึงออกมานะครับ เอาเข็มขึ้นด้วยนะ อย่าลืม ดึงออกมาปุ๊บ เราจะเห็น ใบมีดนะครับ จากนั้นเนี่ย ก็ใช้ไขควงครับ ใช้ไขควงคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ เพื่อ เอาใบมีดใบบนออกนะ ก็บิด คลายออกมานะ ปึ๊บ ตรงนี้มันจะมีสปริงนะครับ เวลาเอาใบมีดออกนี่เราก็ดันถอยกลับนิดนึงนะ ระวังไอตัวดันใบมีดตัวนี้ตกด้วยนะครับ ใบล่างก็ไขออกเฉยๆนะครับ ไขออกมา เวลาสมมุติเราเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเปลี่ยนใบใหม่เข้าไปเนี่ย ก็ใส่ใบล่างก่อนก็ได้นะครับ ใส่ใบล่างก็ใส่ให้มันตรงร่องนะครับ เวลาการเปลี่ยนจริงๆเนี่ย บางทีเราใช้งานไปนานๆเนี่ย รางมันจะสกปรกนะครับ ทำความสะอาดที่รางใส่ใบมีดก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ตัดก็ได้นะ เราก็ตั้งระดับให้มันเสมอกับตัวจานจักรโพงนะครับ ตัวแป้นตัวนี้ครับ แล้วก็ พอได้ระดับแล้วเนี่ย เราก็ขันให้แน่น โอเค การใส่ใบบนเนี่ย เราก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ดัน ตัวนี้กลับไปนะ เสร็จปุ๊บเราล็อกไว้พอตึงๆก่อน แล้วก็หมุนเข็มลงให้สุดนะครับ ให้หยุดตอนก่อนจังหวะที่เข็มจะขึ้นอย่างเงี้ย ให้หยุด แล้วก็ คลายน็อตจับใบมีดตัวนี้นะครับ น็อตจับใบมีดบนนะ แล้วก็เคาะใบมีดลงมา กะไว้ให้มันขบกันประมาณ1มิลนะครับ โดยประมาณนะครับ เวลามันขบเนี่ยขึ้นแล้วลงปึ๊บเนี่ย ปึ๊บประมาณ1มิลนะครับ สุดที่ตรงนี้ประมาณ1มิลนะ หรือครึ่งมิลก็ได้นะครับ ลองดูนะ แล้วก็ ทำการเช็คครับว่าใบมีดที่เราเปลี่ยนแล้วเนี่ยคมหรือเปล่าโดยเอาเส้นด้ายมาลองดูนะครับ ก็ถ้าหมุนลงแล้ว ปึ๊บขาดทันทีเลย ก็อย่างนี้คมนะครับอย่างนี้คมนะ โอเค